สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทสนทนาชิวๆ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง ควอนตัม
โห ได้ยินคำนี้ทีไรเหมือนจะต้องไปเรียนฟิสิกส์หนัก ๆ เลยนะ แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งหนี เราจะอธิบายให้ฟังง่าย ๆ แบบเพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังเลย
ใช่ครับ วันนี้ไม่ต้องมีพื้นฐานฟิสิกส์ก็เข้าใจได้ เราจะไม่ใช้สูตร ไม่ใช้สมการ แต่มาเข้าใจภาพรวมกันว่า ควอนตัมมันคืออะไร และทำไมมันถึงน่าสนใจขนาดนี้
ช่วงที่ 1 ควอนตัมคืออะไร
โอเค เริ่มจากง่ายที่สุดก่อนเลย ควอนตัมหรือควอนตัมมาจากคำลาตินว่า quantus แปลว่าเท่าไหร่หรือปริมาณ พูดง่ายๆ มันคือคำที่นักฟิสิกส์ใช้ในการอธิบายสิ่งเล็กๆ มากๆ ระดับอะตอมหรือเล็กกว่านั้น
จริงครับ มันคือระดับที่เล็กจนว่าโลกที่เราเห็นมันใช้กฎคนละชุดกับโลกควอนตัมเลยนะ โลกของเราใช้กฎฟิสิกส์แบบนิวตัน แต่โลกควอนตัมใช้กฎที่แปลก งง แต่ก็เท่
เช่นอะไรบ้าง
เอาง่ายๆเลยนะ สมมุติว่าเราขว้างลูกบอลหนึ่งลูก เราก็รู้ว่ามันจะไปตกที่ไหนตามแรงที่เราขว้างใช่ไหม
ใช่ อันนี้ธรรมดาเลย
แต่ในโลกควอนตัม ถ้าเรายิงอิเล็กตรอนออกไป เราจะไม่สามารถรู้แน่นอนได้เลยว่ามันจะไปอยู่ตรงไหน มันจะเป็นไปได้หลายตำแหน่งพร้อมกันด้วยซ้ำ
ช่วงที่ 2 ความแปลกของโลกควอนตัม
นี่แหละที่เขาเรียกว่าภาวะซ้อนทับ หรือ superposition คืออนุภาคอยู่ได้หลายสถานะพร้อมกัน เช่น อยู่ตรงนั้นก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ จนกว่าเราจะไปดูมัน
ฟังดูเวทมนต์เลยเนอะ แต่มันคือของจริง แล้วอีกอย่างคือการพัวพันเชิงควอนตัมหรือ entanglement นี่ก็น่าทึ่งมาก
คืออะไรนะ
คือถ้าอนุภาคสองตัวมันพัวพันกันแล้ว ไม่ว่าจะอยู่ห่างกันแค่ไหน สมมุติตัวหนึ่งอยู่กรุงเทพ อีกตัวอยู่ลอนดอน ถ้าเราวัดค่าตัวหนึ่ง อีกตัวจะรู้ทันทีเลยนะ ว่าต้องมีสถานะตรงข้ามกัน
โอ้โห คือแบบรู้กันแบบทันทีทันใด เหมือนโทรจิตเลย
ใช่ครับ ไอน์สไตน์เองยังเรียกมันว่า spooky action at a distance แปลว่าพฤติกรรมหลอนๆที่เกิดขึ้นระยะไกล
ช่วงที่ 3 แล้วมันใช้ทำอะไรได้บ้าง
โอเค ตอนนี้เริ่มสนุกแล้ว แล้วคำถามต่อมาคือ แล้วควอนตัมมันมีประโยชน์กับเรายังไงบ้าง
เยอะเลยครับ อย่างแรกที่คนพูดถึงกันเยอะก็คือควอนตัมคอมพิวเตอร์หรือควอนตัมคอมพิวเตอร์ที่ประมวลผลได้เร็วมหาศาลกว่าคอมพิวเตอร์ธรรมดา
เร็วขนาดไหนอะ
เร็วแบบที่ว่าถ้าเราต้องให้คอมธรรมดาคำนวณบางอย่างหมื่นปี ควอนตัมคอมพิวเตอร์อาจจะทำเสร็จในไม่กี่นาที
โอ้โห ฟังดูเหมือนโกงเกมเลยนะ
มันคือโลกใหม่เลยล่ะครับ แล้วไม่ใช่แค่คอมพิวเตอร์นะ ยังมีควอนตัมเรดาร์ที่สามารถตรวจจับได้แม่นยำมากๆ หรือควอนตัมการสื่อสารที่ปลอดภัยแบบแทบจะแหกไม่ได้เลย
ใช่ครับ ไอน์สไตน์เองยังเรียกมันว่า spooky action at a distance แปลว่าพฤติกรรมหลอนๆที่เกิดขึ้นระยะไกล
ช่วงที่ 3 แล้วมันใช้ทำอะไรได้บ้าง
โอเค ตอนนี้เริ่มสนุกแล้ว แล้วคำถามต่อมาคือ แล้วควอนตัมมันมีประโยชน์กับเรายังไงบ้าง
เยอะเลยครับ อย่างแรกที่คนพูดถึงกันเยอะก็คือควอนตัมคอมพิวเตอร์หรือควอนตัมคอมพิวเตอร์ที่ประมวลผลได้เร็วมหาศาลกว่าคอมพิวเตอร์ธรรมดา
เร็วขนาดไหนอะ
เร็วแบบที่ว่าถ้าเราต้องให้คอมธรรมดาคำนวณบางอย่างหมื่นปี ควอนตัมคอมพิวเตอร์อาจจะทำเสร็จในไม่กี่นาที
โอ้โห ฟังดูเหมือนโกงเกมเลยนะ
มันคือโลกใหม่เลยล่ะครับ แล้วไม่ใช่แค่คอมพิวเตอร์นะ ยังมีควอนตัมเรดาร์ที่สามารถตรวจจับได้แม่นยำมากๆ หรือควอนตัมการสื่อสารที่ปลอดภัยแบบแทบจะแฮกไม่ได้เลย
ใช่ครับ ไอน์สไตน์เองยังเรียกมันว่า spooky action at a distance แปลว่าพฤติกรรมหลอนๆที่เกิดขึ้นระยะไกล
ช่วงที่ 3 แล้วมันใช้ทำอะไรได้บ้าง
โอเค ตอนนี้เริ่มสนุกแล้ว แล้วคำถามต่อมาคือ แล้วควอนตัมมันมีประโยชน์กับเรายังไงบ้าง
เยอะเลยครับ อย่างแรกที่คนพูดถึงกันเยอะก็คือควอนตัมคอมพิวเตอร์หรือควอนตัมคอมพิวเตอร์ที่ประมวลผลได้เร็วมหาศาลกว่าคอมพิวเตอร์ธรรมดา
เร็วขนาดไหนอะ
เร็วแบบที่ว่าถ้าเราต้องให้คอมธรรมดาคำนวณบางอย่างหมื่นปี ควอนตัมคอมพิวเตอร์อาจจะทำเสร็จในไม่กี่นาที
โอ้โห ฟังดูเหมือนโกงเกมเลยนะ
มันคือโลกใหม่เลยล่ะครับ แล้วไม่ใช่แค่คอมพิวเตอร์นะ ยังมีควอนตัมเรดาร์ที่สามารถตรวจจับได้แม่นยำมากๆ หรือควอนตัมการสื่อสารที่ปลอดภัยแบบแทบจะแฮกไม่ได้เลย
สรุปท้ายบทสนทนา
โห ฟังแล้วตื่นเต้นเหมือนดูหนังไซไฟเลยนะ แต่คือของจริงแล้วก็กำลังเกิดขึ้นจริง
ใช่ครับ แล้วแม้จะดูเข้าใจยาก แต่สุดท้ายมันคือโลกธรรมชาติใบเดิมของเรา ที่เรากำลังเริ่มเข้าใจมันในระดับที่ลึกที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยไปถึง
สุดท้ายอยากฝากไว้อย่างหนึ่ง โลกควอนตัมอาจจะซับซ้อน แต่ความอยากรู้อยากเห็นของคนเราเป็นพลังที่พาเราไปถึงจุดนั้นได้แน่นอน
แล้วเจอกันในตอนหน้าครับผม สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับทุกคน